ฮัลโหลครับผมคุณผู้ชมครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ PGamertv นะฮะและอยู่กับผมพีนะครับอยู่กันในเกม Alien Isolation Part ที่ 16 นะครับผม Alien พยาบาทนั่นเองนะครับผมโอเคหลังจาก part ที่แล้วครับที่ผมถ่ายไปแล้วแม่งแป๊กเว้ย คือเสียงในเกมแม่งหายไปหมดเลยเหลือแต่เสียงกูโอ้ แจ่มแมวแจ่มแมวเฮียอะไรล่ะแม่งโอ้ ดูแล้วไม่ได้ลมอ่ะคือผมมานั่งดูเองยังเบื่อเบื่อเลยจริงป่ะ เพราะงั้นก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับผมคลิปนี้ก็ไม่พลาดแล้วฮะผมลองทดสอบอัดไปทีนึงแล้ว เอาเฮ้ยไปเลยทีนี้ synthetic เอาเฮ้ยตรงนี้ไงที่เราคานมาเห็นแซมมวนมัน ต่อยหุ่นยนต์อะ อ้าวตายแล้วเหรอเพื่อน น่าสงสารนะแสดงว่าแซมมวนมันไปแล้วครับมันขึ้นรถทาเซตไปละ เสียงอะไรเรา ต้องไปหาแซมมวนให้ได้ครับมันมีอะไรรับลมคมใน ไป แซมมวนมันไม่มีไขควงลุงไปได้ไงวะ follow someone โอเคนะฮะ ต้องตามทันเซตไปปะแต่มันไม่เปิดเลยสักเครื่องนี่หว่า มีแต่ห้องเนี้ยเปิด งั้นก็แล้วทางนี้ก็ find someone in six synthetic โอเคอันนี้เป็น objective อย่างแรกแล้วอะมาอะไรเปิดแล้วอ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ ขอสำรวจห้องนี้ก่อนด้านล่าง What the fuck อ๋อนี่มันทางที่เราขึ้นมานี่เว้ย กรัมกรัมกรัม แล้วทางนี้ก็คือลิฟต์อ๋อ โอเคขึ้นไปเลยกันนะไป save แม่งละสมวนน่าจะขึ้นลิฟต์ไปฮะ มันจะเปิดด้านไหนให้กูเนี่ย เปิดด้านไหนกูเต็มปืนแล้วเนี่ย อ่ะเกิดยัง ถึงแล้วเหรอถึงแล้วครับ โอเคครับ มาเปิดเลย Open the door โอ้พระเจ้าช่วยอะไรเนี่ย เอาปุ่มพัง
Malfunctioning. Great.
มาฟังก์ชัน มีอะไรเหรอลิบลี่
Nothing. Just more shit station fucking up.
ไม่มีอะไรหรอก แค่
The usual.
เป็นเรื่องธรรมดาของไอสถานีหัวแตกเนี่ยแล้วกูจะลงไปไงวะเนี่ยบันไดอะฟังนู้นมีปะ ฮ่าฮ่าฮ่ามึงเอาจริงดิ แม่ง Assassin's Creed แท้เลย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย มีลมตรงนี้ ไปไม่ได้ งั้นก็ต้องไปทางนี้หรือเปล่า โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ต้องรอลมหยุดใช่ไหม ไป ตรงไหนจะมีลมวะ ไม่รู้เหมือนกันวะ โอเค ไป อย่าเป็นนิดนึง อีกนิดนึง โอเค ไป เร็ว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  ตรงนี้มีลมวะ ไม่น่ามีครับ ไปต่อ อ้าว อะไรเอ่ย จำดาว โอเค จำดาว จำดาวนะจ๊ะ เอาแล้วไงต่อ คลามอัพ อย่างนี้นี่เอง ใจเย็นๆนะไอเสือ เพราะตรงนี้มันไปไม่ได้แล้ว ขยับเป็นใกล้ๆนิดนึง ใกล้กันหน่อย มาแล้ว I am here jump up jump เป็นไงล่ะ Assassin แม่ละมึง ขาไม่หักก็ดีเท่าไหร่แล้ว ปีนปีนปีน ทำใจดีๆไว้ ไอ้เสือ ไอ้เสือสาว โอเค ไปต่อครับ ยังไม่เจอสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวครับผม แม้แต่หุ่นยนต์ก็ตาม ทำไมมันกว้างจังวะ กูว่ามันรู้สึกแปลกๆ เซนเซอร์ แล้วก็มีเพลย์ด้วย ซึ่งไม่เปิดแน่นอน ขอ ดู medkit หน่อยฮะ โอเค เดี๋ยวมันได้ใช้แน่นอนครับ medkit เนี่ยแบบ เลื่อนรถฮุบฮาบเลยตอนนี้ ใส่ไว้นิดนึง อ้าว flashbang craft ได้ละ craft ไว้สักหน่อยแล้วกัน save เลย ตึ๊ด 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 โอเค เยี่ยม ไปต่อ ไม่มีของอะไรให้เก็บแล้วตรงนี้ เดี๋ยวพลาดอีก มันเอาอะไรมาปิดทางเนี่ย เอาไว้ แล้วตรงนี้แม่งบั๊กแสงเลยเมื่อกี้ นี่ตันแล้วเนี่ย อ๋อ มีรูระบายอากาศ ไปเลยหนุ่ม เปิดแล้ว แหม ยังมืดอยู่ดีไหม ไม่เปิดแสงนี่แบบ มืดจริงๆ แต่เนี่ยมี noise maker ให้ เอาไปทำอะไรวะ ไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย เอาตัน เดี๋ยว ดันไม่ได้เหรอ ตันจริงวะ งั้นออก งั้นออก ไปเร็ว มันไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อทางนั้นไม่ใช่ทางนี้กำ โอ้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  อ๋อห้องนี้นี่เอง เห็นแม่งแดงๆไงเลยลืมดูว่ามันเป็น layer สับเลย โอ้โหพระเจ้าทำไมหุ่นยนต์จะต้องมานอนในเครื่องนี้ ด้วยนี่ด้วย โอ้ย ไม่เฮ้ยจริงดิโอ้ย ขี้เกียจว่ะ Follow me พ่อมึงดิดอกเดียวจอดไป something admit อีกแล้ว add อีกแล้ว มีกี่ตัวดูก่อน2ตัวโอเค2นัดพอโอเคมา3ตัวนี่หว่ากำมา3นัดก็ได้มา เข้ามา come on baby come on baby โอเค อ้าวกี่ตัวแล้วเนี่ยมึง โอ้ what the sound ไม่ต้องหรอก sound กูนี่แหละมาเลย ใกล้ใกล้ใกล้ไอ้เหี้ยพลาด โอ้ยไม่คุ้มไม่คุ้ม ไม่คุ้มใช้รีวอลเวอร์แล้วรีวอลเวอร์สิไม่ต้องละหยิบนี้ได้กูยิงก่อนเลย เฮ้ยเหลือ กี่นัดเนี่ย แม่งเอ้ย บูลังผ่านเหลือเกิน กูเป็นลุงหลองเลยไอ้สัตว์ ฮะอะไรไม่เจอไม่เจอ เสียงอะไรวะ โอเคเดี๋ยวคานไปปิด camera tracker กัน เดี๋ยวไอตัวอื่นมันจะแห่กันมาซะก่อน มันก็แห่กันมาหมดแล้วปะวะ โห what the fuck what the fuck มีทางด้วย ชิคเดอร์ ไม่น่าเข้าทางนี้นะฮะเดินทางตรงดีกว่า ทางที่มนุษย์สามัญเขาเดินกัน EP ไมดูสิ เฮ้ย มันลุกมาจากไหนกันหมดเนี่ยอ๋อลุกมาจากนี้กันหมดเลยใช่ไหม จริงๆเราต้องแอบใช่ไหมแต่นี่เราคือเล่นแบบว่า โป้งปาชาดะกันเลยทีเดียว อ๋อไม่ใช่ terminal แล้ว เข้าแป๊บครับใจเย็นๆนะคุณผู้ชม ที่รักทุกท่าน ปิด camera freeze ซะหน่อย โอเค เรียบร้อยนะฮะแล้วแมวหุ่นยนต์มันจะต้องมาเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ด้วยวะ มันใช่เครื่องเอ็กซเรย์ปะเนี่ย ตายหมดแล้วใช่เนาะ วิ่ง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  ไอ อ้าว อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อที่ปิดอยู่นู่นนะ โอเคไป ปิดแล้ว โอเค อันนี้ก็ใช้ tuner ได้ เยี่ยมเร็วเลยเร็วเจอยัง เจอแล้วนี่ นี่ไง ทำอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ไม่มีพี่เอมาคอยตามกระซวกหลังก็ ถือว่าสบายนะ สบายเลยทีเดียว เฮ้ย น่าจะมวนปะ เดี๋ยวแป๊บ อ้าว ให้เราเดินเข้าไปหา
Ripley,
เรบลี่
see you alive.
ดีใจที่คุณยังรอดนะ อ้าว
Perimeter has been built so that
ตอนนี้ระบบมันกำลัง
can interact with it.
อะไรวะ ฟังนะ ฟังผมนะ
To have to do something rather drastic.
ผมจะไปทำอะไรบางอย่าง ทำอะไรอะ เราไปเชื่อมต่อกับอพอลโลอะทำอะไรกันแน่ เข้าได้ปะ ไม่ได้เว้ย มันพังไว้ เฮ้ย แซมมวลมึงจะทำอะไรเนี่ย กูมีปืนนะเนี่ยนะ อ้าว เฮ้ย มึงวาร์ปมานี่ได้ไงเนี่ย เดินตามกูเลย อันนี้ไม่ได้ เข้าไม่ได้ เรากำลังวนๆหาทางเข้าใช่ไหม
The reformat chamber.
ผมจะไปที่ใช้ Reformat Chamber
Power from the area
นั่นเป็นทางเลือกเดียว I have the อ่านไม่ทันจริงๆอ่ะ ใจเย็นๆสิ กูไม่รู้มึงจะทำอะไร แต่ให้กูเข้าไปดูก่อนว่ามึงทำอะไรอยู่ โอเค เจอทางเข้าแล้วฮะ เซฟเกมก่อน เฮ้ย มา แซมมวนฮัลโหล เอา แซมมวนทำอะไรวะ
Samuels, that's too dangerous.
แซมมวน มันอันตรายเกินไปนะ ใช่
Luck.
แต่ว่าเราก็มาไกลกว่าอันตรายแล้วเนี่ยนะ เกิดอะไรขึ้นวะ มึงทำอะไรเนี่ย มึงจะปลุกชีพทำอะไร เอ้ย มึงจะทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เราต้องทำอะไรต่อ เอาเล่นแค่ดูอย่างเดียวเนี่ย เอามันเข้าไปแล้ว
Apollo connection initiating. Apollo, infection
Apollo infection has been infected เอ้ย อะไรวะ The creature is no longer อ๋อ กูเริ่มเก็ตว่ะ
are suspended. Alert. Unauthorized connection.
กูเริ่มเก็ตว่ะ
Apollo's rejecting me. We might be in trouble.
ผมอาจจะมีปัญหา เราอาจจะมีปัญหา สมวน กูรู้แล้วว่าทำไม
Trying to stop me from
อพอลโลพยายามจะหยุดผมจากการ อะไรวะ อแมนด้า you need to
systems. Please.
ต้องปิดระบบ
Jesus, Samuels, I'll try.
เร็ว สมวน ฉันจะพยายาม เอาเฮ้ย
You need to do it in the correct order, or the cascade.
เอาเฮ้ยเลย ฟังอยู่ ไป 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 ตรงไหน ตรงไหน
Schematics.
อ่า
The red cable first.
อ๋อ
Okay, red first.
Red first red first red โอ้โอเค turn off ตรงนี้ก่อนแล้วกันไกลมือดีไอ้สัตว์ กูรู้เลยว่ามึงทำไมมาถึงมาตรงนี้ เอาเลยเร็วๆโอ้ ไปต่อ เอ้าระเบิด เอ้า ดำมืด เอา พลาดได้ไงล่ะเนี่ย โอ้ยโอเคเดี๋ยวตัดคลิปแป๊บนึงครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับกลับมาต่อฮะเมื่อกี้ผมรู้แล้วทำไมพลาดนี่มันดูเคเบิลตรงนี้เส้นสีแดงตามไปเลย โอ้ไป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 โอเคอันนี้ก่อน ตัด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  เร็วเข้าสิเว้ย
Red done.
อันหนึ่ง red done เสร็จแล้ว
For a blue cable.
โอเคหา
Can you see it?
สี blue cable ไปทางนู้นนู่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 น เร็ว 2 minutes แล้ว 2 minutes แล้ว เอ้า ไงต่อ
Got it. Blue disconnected.
blue disconnect แล้ว ไงต่อ
What next?
I'm having trouble accessing the schematic.
มีปัญหาอย่างเกี่ยวกับอะไร
Apollo is making things
มันทำให้ยากขึ้นApollo
I need the next one, Samuel!
ฉันต้องการแค่อันเดียวเซมอน
What?
วัดอะไรกันนะอ้าวเฮ้ย
happening out there,
ก็เลยขึ้นข้างนอกนั่นเลยบี้
The emergency lights have come on! I can't make out the colors of
Emergency light มันเปิดขึ้นมาแล้วฉัน
You're gonna have to guide me to them!
ไม่รู้จะตัดเส้นไหนก็ก่อต่อ
Is plugged into a wall socket.
โอ้ซ็อกเก็ต
There was an upturned gurney nearby.
อะไรวะ ให้ตัดอันไหนกันแน่วะเนี่ยเอ้างง อันนี้เหรอวะ ไม่รู้เลยเฮียก็ตัดเล่า
Found it!
Just two more, Ripley. Look for an open
โอเคเหมือนถูกครับผม
There should be a deactivated android next to it.
โอเคเหลือ just two more โอเคไปตรงไหน เขาบอกให้ดูตรง panel อ้าวไหนต่อแล้วเนี่ย ตรงนี้วะเนี่ย เอาวะ เป็นไงเป็นกัน เอ้ย อ้าวอย่าเพิ่งระเบิดนะเว้ยโอ้ย โอ้ยเอาพลาด โอ้ย แม่งงง อ่านไม่ทันมันพูดว่าอะไร โอเคครับมาต่อครับเมื่อกี้เขาบอกมาแล้วอันนี้ใช่ไหม ถูกปะวะไอ้เหี้ยตอนนั้นก็ลืมว่ากูอันไหน
Found it!
โอเค
Just two more, Ripley.
เรียบร้อย
Look for an open floor panel.
เหลืออีก2 อัน ริปลี่หา floor panel ที่ Android ตกอยู่ Android นี่ใช่ไหมโอเค อันนี้แหละ อ่ะ
Got it, Samuels!
โอเคได้แล้วแซมมอนไงต่อไงต่อโอเคอันเหลือเดียว อันเดียวแล้วใช่ไหม เร็ว ไม่น่าจะแล้วนะ หยุดแล้วเป็นไงบ้างโอ้ ออกมาแล้วเว้ย แซมมอนเป็นไงวะไอสัตว์เปิดดิ แซมมอนเป็นไงเอามึน ผมว่าแซมมอนแม่งต้องมีไข่ Alien อยู่ข้างในอะแซมมอน
You're dying.
คุณตายแล้ว ผมกำลังจะตายแล้ว Thank you for this for that
Samuel.
แซมมอน อพอลโลทรานซิตเปิดอยู่
Once you get into the core, it will talk to you.
You did that for me.
คุณทำสิ่งนั้นเพื่อฉันเหรอ เอา มันมาทำไมวะ ตอนนี้ยังไม่เข้าใจครับเพราะว่าผมอ่านซับไม่ทันแต่เดี๋ยวไปทำซับผมก็จะเข้าใจในเรื่องนี้แหละ ตายแล้วเหรอแซมมอน เอ้าสัตว์
Ricardo,
ริคา โด
if you're there, pick up.
ถ้านายอยู่ ตอบด้วย ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ขอโทษที
Samuels is gone.
แซมมอนตายแล้ว ชิต
He opened Apollo Transit for me.
เขาเปิดอ พอลโลทรานซิตไว้ให้ฉัน
I'm gonna go straight there.
เพื่อให้ฉันไป
I'll get Apollo to lift the lockdown.
อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะ เขาให้เราไปไหน ไออพอลโลทรานซิตนี่ไม่มีอะไรดีกูถามหน่อยดิ ตายซะแล้วครับแต่เหมือนผมคิดตอนแรกผมคิดว่า แซมมอนเขามีไข่ไอ้นั่นอะ ไข่ Alien ไว้ในตัวก็เลยจะมาแต่ดูเหมือนจะไม่ใช่วะ มันไปต่อ โอเคกลับใช่ไหมเพื่อน ไม่ใช่ทางนี้นี่วะลืม หุ่นยนต์ใน2-3ตัวนี่อย่าเพิ่งตื่นขึ้นมาแล้วกันนะI know you here come off please ฉันรู้คุณอยู่ที่ไหนออกมาเร็ว strange ฮ่าฮ่าฮ่ากูว่าแล้วใครพูด ยิงนัดหนึ่งเอ้ายังไม่ตายยังไม่ตายมีเฮลอยู่ไม่ให้ช่วยไม่ช่วยเพื่อนกูเพิ่งตายไปไอ้ระยำอ้าวอีกแล้วเหรอ โอ้ย คุณกำลังประสาทแตกประสาทแตกบ้านป้ามึงนี่สัตว์กูก็จะตายกับมึงเนี่ยแหละ ไงล่ะ ขอหน่อยแล้วกัน แค้นมึงมานาน ขออีกนัดหนึ่งเอากระสุนหมดเหรอ เดี๋ยวไม่ใช่ที่ขออีกนัดหนึ่งคือนี่ต่างหาก จิ้มเข้าจึกเลย โอเคกูว่ากูเหลือ รอสุดท้ายแล้วฮะ เซนเซอร์เก็บมา ไปต่อครับ เซฟเกมก่อน ไปฮะ เขาเปิดไว้ให้เรา เราก็ต้องไปครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ยังไม่เข้าใจในเรื่องเหมือนกัน ไปไปไป ฉันเจออะไรบางอย่าง มันอยู่ในเทป
Play it, Ricardo.
เล่นซิริคาโด
You're Marlowe, right?
นายคือมอโลใช่ไหม
Yeah.
ใช่
I'm Taylor.
ฉันเทเลอร์นะ
Sector Exec Weyland Yutani.
สเตอร์เอ็กเซกเวเลนอยู่ที่นี่อ้าว เฮ้ย เทเลอร์
Oh, the big guns now, huh? Not some girl with abandonment issues?
เกิดอะไร ขึ้น
Leave Ripley out of this.
Lily of the ทิ้งริบๆทีนี้ she just looking of a closure
She's just looking for closure. I'm looking after Weyland-Yutani interests.
I'm looking after Weyland Yutani interest
And I'm looking to get out of this fucking cell.
อ้าว
If you can do it, yeah.
อ้าว
Maybe.
นี่เออ
This is being recorded, you understand?
I saw. Red lights on.
ไอ้ เขาบอกว่า the light on I want data the location of the plateau
I want data. The location of the planetoid where you found the derelict. All data you have on the origin of that organism.
where you found the อะไรวะ
I can give you that. And a way off this station.
ยังไม่เข้าใจ
You just have to let me out.
มันจะออกจากสถานีกัน
I can probably agree to those terms.
ฮะ
What the fuck?
What the fuck อะไร
Taylor?
เทเลอร์
Taylor, get me out of this cell right now!
เฮ้ย ฉันออกจากฉันกรงขังหน่อย ตอนนี้เลยแล้วเข้า เกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อ นี่เป็น
I heard it.
ฉันได้ยินแล้ว เหมือนเป็นตอนก่อนที่หุ่นยนต์จะบุกครับ แล้วก็ เหมือนเทเลอร์มันมีอะไร ตอนแรกนึกว่าแซมมวน โอ้โหไอสันขวาน โอ้ยทำไม activate ขามันเร็วจังวะ ตกลงเทเลอร์มึงตัวร้ายเหรอ เชี่ยหน้าตาใส่แว่น สาวแว่นกูก็โน้สวยจะตาย ทำไมมึงต้องเป็นตัวร้ายด้วยล่ะ ลงไปแล้วอาย What the fuck What the fuck is this Holy สัตว์ยัง ถึงยัง ถึงละ ตอนนี้มั้ง เอาคนละด้านเลยมึงโทรทาง โอเค อันนี้ใช่ไหม จะ0102ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมเพื่อน แล้วเสียงอะไรมันจะแวดตะแวดตะแวดวันเนี้ย เอ้ย เดี๋ยวคลิปนี้ไปถึงสถานีปลายทางก็ถ้าเกิดมีที่ save ผมก็ save ก่อนเลยนะฮะ แล้วก็จบคลิปเพียงเท่านั้นนะครับผม ไม่งั้นคลิปนี้รู้สึกทำซับเยอะมากครับ และรู้สึกอยากทำด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เรื่องรู้สึกเข้มข้น ตีได้ด้วยนะเว้ย เดี๋ยวตี เอาให้มัน ลงไปเลย เอาให้มาแล้วเว้ย ฮัลโหล ฮัลโหลไร เอาเร็วๆดิ เร็วดิ เปิดเร็วๆดิ เปิดเร็วๆดิ Yeah, shake it out, yeah.
This car for the Central Apollo mainframe.
อ่าฮะ Get through Apollo Core
Sevastopol Science and Medical Tower.
Core เลย ใจกลาง Apollo มันเกิดอะไรขึ้น 7 นาทีครับผมคุณผู้ชมฮะ โอเค
You're on the floor above the Apollo core.
มีอะไรอีกเนี่ย
This whole area contains Apollo supportive systems with the AI core itself at the center.
โอ้โหจัดมาทีกูนี่อ่านไม่ออกเลยที
Apollo prevented Samuels from lifting the lockdown remotely, but once you're inside, he makes sure it'll at least talk to you.
เดียว โอ้ โห อ่านไม่ออกค่ะเอาไม่มีที่เซฟเหรอ
Sense of thanks. Thank you for your
นี่มึงพูดจริงดิ
Sevastopol Transit.
โอ้ what the fuck what the fuck this is ไม่มีที่เซฟว้าฮ่าฮ่ากูอยากจะบ้าตาย <laughs> โอ้ยเพลีย terminal ขี้เกียจเข้าไปตามทางของเรา โอเค reception ตรงนี้แหละฮะ น่าจะมีที่เซฟครับผม ไม่มีว่ะ มึงพูดจริงดิ กูไม่เข้าทางนั้นหรอก
You've got to be shitting me.
อะไร แหม่ อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> ต้องวางอาวุธด้วยนะไอสัตว์เอ้ยไม่ให้อาวุธกูไม่ให้กูอาวุธเข้าดิ โอ้โหแต่ละอันลูกพ่อเอ้ยเดี๋ยวหนูกลับมาเอานะ โอ้ยสัตว์เอ้ย โหลูกพ่อ โอเคผ่านนะครับ แน่ใจว่ากูยังมีไพพอมอยู่ในเนี้ย Molotov EMP ไมโอแต่ละอันนี่แบบฆ่าคนได้สบาย มึงไม่เอากูไปจริงอ่ะ แล้วแต่เลยเพื่อน
Ricardo, the way in's blocked off.
The schematics they use for the Sevastopol sales tour should be nearby.
แล้วมี stun baton อยู่นะเว้ยเป็นไงละ มึง
See if there's a back door.
เช็ค the Apollo Cell Tour นะมี cell tour ด้วยเหรอ อันนี้ปะเนี่ย
Okay, let's see.
โอเค let's see
There's a power conduit that links to the Apollo core.
ดูกัน
I can use that.
มึงดูกันเร็วจังวะ แล้ว 4930 คืออะไร
Turn off the electrics, take some deep breaths, squeeze.
ไปปิดระบบ
Easy.
อิเล็กทรอนิกส์ซะ electric ซะ
I'm not coming up there to pull you out if you get stuck.
อ่านออกอยู่ดี แล้วผมว่าเราจำตรงนี้ไว้ดีกว่าครับ 4930 เนี่ย น่าจะต้องใช้ ตั้งแต่ตรงนี้เลยนี่หว่าไอสัตว์ โอเคครับ เยี่ยมเลย ที่ save พระเจ้าช่วย โอเคครับ คุณผู้ชมครับ
Life conduit is gonna hurt though, right?
มึงมา
I'll have to power it down first.
โอเค save แล้วครับผม เยี่ยม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แม่งมี2ทางด้วยเว้ย เดี๋ยวไปกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ใครที่ดูคืนนอนหลับฝันดีครับ และกดไลค์และ subscribe ก่อนนอนด้วยนะเว้ย โอเค สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ